สิ้นกรรมโดยพุทธทาสภิกขุ ธรรมสวัสดี MamLada Channel ช่วงธรรมะเบิกบานสบายใจ วันนี้ขอเสนอสิ้นกรรม ตามแนวทางของท่านพุทธทาสภิกขุ ทุกอย่างเป็นไปตามกรรม ชาติที่แล้วคงไปทำเขามาก่อนละสิ ชาตินี้จะต้องเกิดมาชดใช้กรรมเก่า ประโยคนี้เรามักได้ยินคนพูดกันเสมอ ยามที่เราทุกข์ใจ เวลาไปเล่าหรือระบายให้ใครฟัง และมักได้รับฟังคำพูดปลอบใจว่า อย่าคิดอะไรมาก ก้มหน้าก้มตารับกรรมไป หมดกรรมเมื่อไหร่ ชีวิตจะดีขึ้นเอง กรรมคือการกระทำ ทำแต่กรรมดี เว้นกรรมชั่ว ปฏิบัติเพื่อละกรรมดำคือถือศีลห้า เว้นสิ่งที่ถือว่าเป็นกรรมชั่ว คนที่หลงไหลยึดมั่นประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง โดยคิดว่าถูกต้อง เรียกว่า กรรมดำสองชั้น คือผิด แล้วยังไม่รู้ว่าผิด มันลึกซึ้งมาก สมัยพุทธกาลเรียกว่า ศีลัพพตปรามาส แปลว่า การยึดมั่นในข้อปฏิบัติ หรือขนบธรรมเนียมอย่างใดอย่างหนึ่ง ว่าขลัง ศักดิ์สิทธิ์ อย่างงมงาย เช่นการขอหวยจากต้นไม้ การสะเดาะเคราะห์เป็นต้น พระพุทธภาษิตมีอยู่ว่า คนบางคนประมวลกายสังขาร คือเครื่องปรุงแต่งกาย ชนิดที่เป็นไปเพื่อความทุกข์ คือกรรมดำ ปรุงแต่งจิตให้เป็นทุกข์ เขาสะสมแต่สิ่งที่ทำให้เกิดการกระทำ ทั้งกายวาจา และจิตเพื่อทุกข์ แล้วก็เป็นทุกข์ ได้รับผลกรรม ดังนั้นจงฝึกสติระวังใจ เพื่อละกรรมดำ คืออย่าสะสมเหตุปัจจัยที่จะปรุงแต่งกายวาจาใจที่จะทำให้เป็นทุกข์ อย่าไปแตะต้องยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่จะทำให้เกิดทุกข์ ทั้งทางกายวาจาใจ ทำแต่ความดีละความชั่ว มันฝึกเจริญสติ มีสติ ทำจิตใจให้ผ่องใส ความทุกข์จะหายไปเยอะเลย